สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ผมสิพามาเบิ่งร้านอาหารข้างทางของประเทศอินเดียเก่าแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้สิพาเบิ่งการเฮ็ดโตเกียวทรงเครื่อง โตเกียวยักษ์ครับผม คลิปนี้ก็เบิ่งกันไปยาวๆ โลดพี่น้องเอ้ย อันดับแรกเฮาก็แป้งมาสาดก่อนเด้พี่น้อง เอามาเทก่อน ซิดพุ้นล่ะ ตากล้องจนได้หลบนะพี่น้องเอ้ย <laughs> ซิดแฮงก็ซิดคักโพดพุ้นน่ะ ออกข้างครึ่งหนึ่งเนาะ <laughs> ลงกระทะครึ่งหนึ่ง <laughs> มันบ่ขาดทุนจั่งใดนี่ พุ้นน่ะ โอ้ย พี่น้องเบิ่งเอาติล่ะ ตากล้องจนได้หลบนะครับ อยู่ใกล้บ่ได้ ฟงเข้าตา <laughs> ถืกเสื้อถืกหยังเขาหมดแล้ว ลูกค้ามาใกล้บ่ได้เด้ <laughs> หลีกห่างๆ โลดเด้ ปึ๊บ แล้วก็น้ำมันหมูบัดนี้ น้ำมันพืชเฮาซิดทางหน้าอีก ย่านมันไหม้ ให้มันกรอบทั้งหน้าทั้งหลังนะ ปึ๊บปั๊บ เรียบร้อย ขูดขอบกระทะจักหน่อย ถ้ามันแหมจักหน่อย ตะหลิวมารีดบัดนี้พี่น้องเอ้ย รีดให้มันเนื้อแป้งเข้ากันเด้ ให้มันเป็นแผ่นนะ ว่าไง ให้มันเป็นแผ่นแหมๆ บัดนี้ พี่น้องเบิ่งเอาโลด มันสิออกมาเป็นหน้าตาแบบใดครับผม รีดปึ๊บปึ๊บ อันนี้ก็สิแม่นชีสเนาะ แม่นเนยนี่ ทาเนยบัดนี้ ทาเนยเข้าไปหอมๆ บัดนี้ มันๆ หอมๆ เข้าไปบัดนี้ โอ้ ปึ๊บปึ๊บ ทาเนยทั่วๆ ซะแล้วบัดนี้ก็ ต่อไปก็สิเป็นการปรุงอยู่บัดนี้ ปึ๊บ ผักกะหล่ำปีบัดนี้ กะหล่ำปีโรยลงไป หอมหัวใหญ่ หอมหัวแดง บักพริก บักพริก บักเขือเทศซอย ปึ๊บปึ๊บ บักพริกเขียว บักพริกแดง ลงไป ปึ๊บ ทาไส้บัดนี้พี่น้องเอ้ย ไส้สูตรจากทางร้านล่ะ สิแม่นพวกมันเทศมันหยังต้มของเขาล่ะครับผม ก็มักกินจั่งซี้บ้านนี่ ปึ๊บปึ๊บ แบะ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  แปะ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 ใส่กัน ให้มันเป็นเนื้อเดียวกัน ปึ๊บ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  โอ้ บาดนี้ พี่น้องเบิ่งเอาโลด มันสิออกมาเป็นหน้าตาแบบใด ยังว่าโตเกียวนะครับ พุ้นน่ะ โอ้ย เดี๋ยวเบิ่งคราบอันฮอยหาดแป้งนะพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ กรีดบาดนี้ กรีดให้เป็นแผ่นไผแผ่นมันบาดนี้พี่น้องเอ้ย สีแหมๆ แล้ว กรีดบาดนี้ โอ้ย คนพากย์กันเหลียวเบิ่งก็เป็นตาแซ่บของเขาอยู่เด้พี่น้องเอ้ย กลืนน้ำลายนำเขาอยู่ กรีดปึ๊บ โอ้ แหมดีขนาดเว้ย ปั๊บ เนี่ย พร้อมขายเด้นี่นั่นพี่น้อง เรียบร้อยแล้วนั่นน่ะ ชิ้นหนึ่งก็สิหว่าง 5 รูปีเลยมั้ง 10 รูปีแล้ววะเนี่ย ใส่จานพร้อมเสิร์ฟครับผม โอ้ จั่งซี้ก็ได้ขายเนาะ ขนมโตเกียวบ้านเขา คือมันเขาเจ้าเอิ้นหยังพี่น้องเอ้ย ผู้ใดเคยไป บ่ทันแล้วเด้พี่น้อง มีน้ำจิ้มสูตรพิเศษทางร้านอีกเด้ครับผม มีสองน้ำจิ้มเด้ นี่ น้ำอันนี้อีกครับผม น้ำบักขามดอง บักขามกวนเขาอีกพุ้น มีช้อนให้พร้อม โอ้ พร้อมเสิร์ฟครับผม